ความเฮี้ยนและความอาถรรพ์ของโคกวัดกาไสยธรรมิการามจังหวัดอ่างทอง ที่นี่ล่ำลือกันว่าเป็นที่เก็บสมบัติจำนวนมากมายครับ และมีหลายคนครับที่ลองดีไปขุดหาสมบัติ แล้วก็กลายเป็นบ้าไปทั้งนั้นเลยครับ แม้กระทั่งปลาที่อยู่ภายในบ่อของโคกวัด ถ้าใครไปจับก็จะต้องมีอันเป็นไป
เรื่องเล่าสืบต่อกันมา ว่าพื้นที่โคกวัดกาไสนั้นเป็นดินแดนลับแล มีกอไผ่และต้นไม้ขึ้นปกคลุมโดยรอบ ด้านในมีศาลไม้ทรงไทยติดกับพื้นดิน มีการวางพระพุทธรูปขนาดใหญ่สามองค์ มีเครื่องเซ่นไหว้ บางครั้งในช่วงเวลากลางคืน ผู้คนแถวนั้นก็จะได้ยินเสียงปี่พาทย์เสียงกลองบรรเลงดังไปทั่วบริเวณ
เชื่อครับเพราะว่าผมไปมาหลายที่ก็ก็จะคล้ายๆกันครับเพราะว่าผมดูจากไอ้คำว่าเมืองลับแลนะเมืองลับแลมันก็จะคล้ายๆกันมีพ่อปู่เป็นผู้ดูแลเป็นแบบพ่อปู่ศรีสุโธเหมือนเป็นเป็นพญานาครักษาทรัพย์ทรัพย์สมบัติใต้ดินแบบนี้พี่
เชื่อเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่า ลึกลับ บ้าบิวอะไร <laughs> เป็นสถานที่เก่าแก่
ของที่นี่ไม่มีใครกล้ามาเอา เพราะว่าถ้าจะเป็นปลาหรือเป็นอะไรเมื่อก่อนสมัยก่อนที่ผมมาเป็นเขยใหม่ๆมันมีกอไผ่เยอะ กอไผ่เยอะแล้วก็แบบว่าเขาก็จะมาเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรกันสมัยก่อนอ่ะมีวัวเงมีทั้งนั้นแหละทีนี้แบบว่าถ้ามาทำอะไรที่นี่ไม่ได้ ไม่รู้อะไรอย่างตัวผมเองเนี่ยมาขอคำเทศผมก็ต้องมายกมือไหว้ขอขอไปทานมันจะไม่ใช่มาถึงจะมาสอยเอาสอยเอาไม่ใช่
แม้กระทั่งหน่อไม้สักหน่อก็ไม่มีใครมาเอาไปได้ มีเคยคนเข้ามาเอามาหยิบของออกไปเงี้ย เห็นแฟนเขาเล่าให้ฟังนะว่าแฟนคนที่นี่ เขาบอกว่าเอาของที่นี่ไปไปถึงบ้านก็คว่ำโอ่งน้ำหมดเลย แล้วก็ต้องเอาของมาคืน มันก็น่าเชื่อไม่เขาไม่ได้อุปโลกขึ้นมาหรอก โอ้โหใครจะไปกล้าล่ะตายเลยนะไม่ใช่ว่าเจ็บ
สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่มาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภแต่ก็มีเหมือนกันครับที่บางคนถึงขนาดเกิดอาการคุมตัวเองไม่อยู่ ว่ากันว่าเป็นเพราะเจ้าที่บริเวณนั้นเข้าสิง
รู้ แต่ฝืนไม่ได้ ฝืนตัวเองไม่ได้ ก็หนาวสั่น ก็รู้ทุกอย่างแหละแต่ฝืนไม่ได้เลย
จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่เล่าให้ฟังว่าลูกนิมิตหรือว่าหินสองก้อนบริเวณศาลโคกวัดกาไส ก็ไม่มีใครสามารถเอาไปทำอะไรได้
ลูกนิมิตสองลูกเนี่ยนะ
ครับ
ที่วัดสังพระเนี่ยจะสร้างโบสถ์
ครับ
เขาก็เอาล้อเอาเกวียนเนี่ย เอามา บรรทุกห้าหกคนยกก้อนหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาขึ้นเกวียนไป พอเลยวัดไปหน่อยหนึ่งเกวียนหักเสร็จแล้วก็โอ้โหไม่กล้าเอาไป ก็จะเอามาคืนพอเอามาคืนก็บอกเล่า สองคนยกไหวเขากลัวกันหมดเลยแต่แรกนี้ไม่มีใครกล้าคนที่หนองไม้ไก่เนี่ย เขาก็มาขุดจะเอาของ พวกพระพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้อะไรไป
ครับ
ขุดแล้วก็ไม่ได้พอเสร็จแล้วกลับไปก็ เป็นบ้าเป็นใบ้
ไม่ว่าที่นี่จะถูกกล่าวขานว่าเป็นเมืองอาถรรพ์หรือเมืองลับแลแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้คนที่มากราบไหว้ลดน้อยลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะทุกคนรู้กันดีว่ามาที่นี่ต้องมาให้เป็นอย่าคิดหยิบจับอะไรภายในออกไปแม้แต่ชิ้นเดียวไม่อย่างนั้นเจอดีแน่